ไปกินข้าว ไม่รู้เขาทำกับข้าวเขาเอาข้าวไปกินอยู่ดูครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะ ร่มรื่นครับร่มรื่น สนามสวครับ กระโดง
เขากระโดง
ไหนนี่อะไรเผาป่านี่
เผาป่า เผาป่าจะหวานกว่ากะเพราบ้าน
ใช่ กลิ่นมันแรงกลิ่นมันจะแรง
โอ้
ใช่
เดี๋ยวบุกอย่างเดียวเลยกลัวบางอย่าง
บุกครับ หิวเหนื่อยปีนผามาเหนื่อยเลย
กลัวบางอย่าง
พอเหนื่อยแล้วก็ต้องดู ครอบครัวทำอะไรครับผม ทอดไข่มีเจียวไข่มีอะไรบ้างครับ ไหนบอกว่ามี เฮ้ย
มีข้าว
อ๋อมีข้าวเหรอ
มีข้าว
กินกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาหมา
อ๋อข้าวหมา
เอา
อ๋อ
ของเรา
อันนี้สูตรเพชรดีกรี
เดียว
ซีเรียล
ใส่นมนะ
ไม่ใส่นมหน่อยนึงเหรอ
นี่ครับเจ้าของบ้าน
นี่ครับเจ้าของสวนเจ้าของสวนสวัสดีครับเจ้าของสวนสนามสว
โอ้นี่เราไปดูรถบัสอีกคันหนึ่งด้วย
มีรถบัสอีกคันด้วย
มาเจอกันเฉยเลย
โชว์ตูด
อันนี้เจ้าของตูดใบนั้นนะครับผมหันหน้ามาครับหันหน้ามาครับ
นี่ตัวที่เราปล่อยไปในโซเชียลใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ยเจ้าของตูดลายๆนั้นแหละครับ
กูไม่น่าเสียท่าเลย
ไม่ได้พลาดเลยนะ ทอดไข่ก็ไม่พลาดนะพี่รอบเนี้ย ไม่พลาดเลย
เดี๋ยวพาไปดูรถบัสดีกว่าป่ะนี่เขาปล่อยเขาทำกับข้าวดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราดูรถบัสดีกว่าว่า อันนี้โคตรเจ๋มเลย
นี่มาพักได้นะเขาว่าจะทำเป็นโฮมสเตย์นะ มีห้องพักนะมีแอร์
โอเคหรือว่าบังกะโล
โฮมสเตย์โฮมสเตย์เหมือนแบบอย่างถ้ามีมาตัวจีพีเรามีที่พักมีเต็นท์มีอะไรมาได้นะ ได้
เฮ้ยถ้าเรา
โฮมสเตย์บังกะโลเนี่ยต่างกันยังไง
เฮ้ยจัน เหมือนเราจัดสถานที่ให้เขาเช่าอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นใช่ก็มาได้มาได้อยากมาเที่ยวอยากมาอะไรมาได้ครับ
เราเที่ยว เราก็เอาไฟอะไรมาติดอยู่สวนนี่ไง
ถ้าหลานมาหาปู่
นี่หลานมาปูนี่หลาน
ถ้าหลานมาหาปู่นะ
อันนี้หลาน
อันนี้หลานปู่
ตั้งมาหน่อยนึงอันนี้ของจริงเลยคุณปู่ แต่คุณปู่สอนพี่เขานะ
อันนี้ก็ขับได้นะครับไม่ใช่ว่าขับไม่ได้แต่จอดเพื่อ
ขับได้ใช่ไหมเนี่ย
ขับได้ก็ขับมาจากกรุงเทพเลย
ขี่มาเลย
ใช่
ต้องเอาออกไปหน่อยแล้วนี่ ไม่ใช่แบบพวกเราไง
อันนั้นต้องรออนุมัติจากนายใหญ่อีกทีนึงเจ้าของสวนใหญ่ผู้บริหารใหญ่
อ๋อ
ใช่
บอบ
บอบ
โหดคันนี้ภายในก็เสร็จหมดแล้ว
ตอนแร
ล่างนี่เอง
กก็ใช้ได้นะเมื่อ40-50 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้
อันนี้อะไรวะนี่ อ๋อ
ผมอะไร ไรเพี้ย
ไอ้นี่ดิยาบำรุงจัดเลยกระดกอึ๊บ
อย่าบ้วนปาก
ยาบำรุง เอา
อันนี้ยาบำรุงของแท้นี่
อันนี้เลยวะ
กินสมอเท่เสมอ
อ๋อสมอง
เอา
ไอ้นี่อะไรไอ้มะขามป้อมมะขามป้อมเออมะขามป้อม
สมอชุ่มคอ
เออ
ใช่นี่
นี่มะขามป้อมใช่นี่มะขามป้อมครับ มีหลายอย่างเลยอยู่สวนเนี่ย มีไปข้างบนไหม
ข้างบนมีเดี๋ยวพาไปดูรถขายรถอีก
สายผัก สายบอลสายบอล
สายบอลหลอกกันหรือ ไม่งัดก็งัดไอ้ข้างแข้งหน้าไม่งัดไม่ออกเลยแม่งตึ๊บ ไม่งลากอยู่ข้างล่างว่ะ
หัวพี่ตัดแล้ว
ต้นหัวเลยมันต้นใหญ่ด้วย
พี่เงี้ยหลายรอบแล้วมันไม่ออก
นี่พี่ดูว่านี่
มดแดงแย่งมดแดงกินเลย
อืม เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะ
แล้วตรงนี้พี่ทำเป็นอะไรพี่ปลูกเลย ปลูกกัญชาเปล่า กัญชาถูกกฎหมายนะพี่เขาจะให้ปลูกนี่ แล้วนั่นรอรุ่นอีกทีหนึ่ง โอ้ อันนี้ใช่ไหม โอ้ยมันเหมือนรูปวาดเลยนะ ดูอะเหมือนของปลอมมันเหมือนของจริงสักนิดหรอ
อืม
มีเล็กด้านในหรือเปล่าพี่หลอกผมเปล่าเนี่ย
ของจริงของจริง
แล้วมันจะทิ้งกิ่งไหมนี่พี่
ทิ้งเดี๋ยวมันก็ทิ้ง
อ๋อถ้าเราตัดนี่ปุ๊บมันทิ้งกิ่งเลย มันก็แตกยอดใหม่ โอ้นี่สวยเลี้ยงด้วย
ไหนพี่ อ๋อมันออกมางี้เลยเลย
แยกออกมาข้าง
อืม
ลูกไม่ออกนี่เลย
แล้วนี่ล่ะ อันเดียวกันไหม
หูช้าง บอนหูช้าง
อ๋อ
ตอนนี้เห็นไหมทำไมเขาเรียกหูช้างไหมมันเหมือนหูช้างนี่
อันนี้ก็สวยนะ ใช่เลย
ช้างแอฟริกาด้วยไม่ใช่ช้างธรรมดา
นี่
มีขนปุยๆนี่เห็นไหม
เพศผู้
<laughs> เป็นพูดเลย
<laughs> ระบุเพศได้ด้วยขนาดนั้นเลย
โอ้ มันรู้เพศได้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ดงฟืนเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกต้นฟืนใช่ไหมอ๋อผักกูดกินได้ดิ
กินได้ กินยอด
อืมอ๋อนั่นไง
แต่แม่งใบเหมือนกันใช่ไหมพี่มันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน นี่ฟาร์มตอนนี้ฟื้นฟูดินก่อนปุ๊บเดี๋ยวก็เอากัญชามาลงลอยต้น <laughs> อันนี้ตัดออกก็พี่ไม่เอา
ถ้าจะขายก็รีบส่ง
อันนี้ที่ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยทำแกบ
ทำแกบนะ
เอาแกบมาทำปุ๋ย แกบไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำมาทำปุ๋ยแล้วก็ทำแกบ
ถนนนะ เนี่ยต้นกาแฟ
เข้าใจไหม
เออ
อันนี้ต้นกาแฟมันยังไม่ได้เลย
ในต้นกาแฟ
อ๋อกาแฟ
นี่เหรอ
เขียวๆนี่นะ
ใช่ไม่ทำดอกเพิ่งทำดอกแรก
ข้างต้นท่อม อะไรดีๆเนี่ยปลูกไว้ใกล้กัน
อาราบิก้า
มดแดงเยอะว่ะ มดแดงน่ะทำลาบ
โอ้นี่เลยอุดมสมบูรณ์ไงพี่
เฮ้ย
มดแดงเยอะเลย
มีมดมีอะไรด้วย
ทำไอ้ไก่มดแดง เมนูอีสานไง เย็นเลยตอนเย็นน่ะ อากาศแบบร่มรื่น
ไป พาไปชมรถบัสนะครับ
ใช่มีคันหนึ่ง นี่อุบไว้นานแล้วเป็นความลับ
นี
วันนี้เปิด่เผย มาบกถึงที่เลยเราพามาดูรถบัสอันนี้เป็น เหมือนกับรถนอนเลย
นี่รถเราไม่พูดถึงรถเราหน่อยเลย
นี่รถเรานี่เอามานี่คุณหลานอันคุณปู่เดี๋ยวพาไปดูคุณปู่ดีกว่า
รถหลาน ไอ้นั่นจะยาวกว่าเนาะ
ไอ้นี่หันไอ้นี่หันบกไอ้นั่นหันเรือ
นี่
เฮ้ย ว้า สนิมบางๆนี่
ทหารเกณฑ์นะแต่นั่นทหารเกณฑ์
อันนั้นทหารเกณฑ์
สนิมรู้สึกว่าจะไม่บางขนาดเนี้ย
สนิมปลอม
สนิมพอง
สนิมปลอม เนี่ยปลอมแล้วแหละไม่ได้เก่าจริงนะเนี่ยทำมา
ดูยี่ห้อด้วยดูยี่ห้อ
นี่ฮีโน่อันนี้เป็นฮีโน่
สวยเลย
น้องรุ่นเก่า
นี่ มันเป็นรถของราชการใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เนี่ยทะเบียนมัน
กรม
โอ้
อ๋อ
เป็นสมอเรือเลยนี่ทะเบียนโคตรที่เลย
ใช่
อ๋อของทหารเรือนี่ไงกรมแพทย์ทหารเรือ
เนี่ยป้ายยังอยู่
ปลเนี่ยป้ายยังอยู่เลยเดิมๆครับ แล้วเราไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนแจ้งทะเบียนอะไรไหม หรือว่าทะเบียนนี่เราก็ขี่ได้เลย
รถประมูลมาตอนขายเขาบอกจะเอาเอกสารมาให้แต่ไม่ยอมส่งมา โดนหลอก
อ๋อ
เลยได้มาแต่รถ
ก็ต้องทำเป็นเหมือนรถบ้านเนาะพี่เนาะ
ใช่
ทุบไว้ ก็อยากขายอยู่พี่ใช่ไหม
ถ้าโอนได้ก็ดีเราก็ขับไปไหนได้ ไปแจ้ง
ก็ต้องไปตามเรื่องได้เพราะมันเป็นรถประมูล
ใช่
ต้องไปตามเรื่องเอาเนาะ
เสียเวลา
ต้องให้คน
สักหน่อยอ้อมรถ
ผมรถเอาฝั่งไหนฝั่งนี้ป่านะเอาฝั่งนี้มีแอร์ด้วยเย็นฉ่ำเลยนอนแม่งนอนรับสักวันเลยอยู่ดิเหนื่อย
ข้างในก็ได้ <laughs> จนค่ำเลยนะ
ตื่นเข้าเลยตื่นมาไม่เย็นแล้ว
นี่ไว้ป่าของเรานะครับ นี่ เป็นประตูแบบเก่าเลย
แต่ชอบตรงมันเป็นสีแบบ สีเก่าๆเนี่ยพี่ชอบสีมาก ใครอยากได้ก็สนใจก็ลองมาคุยกันดูราคาแสนกว่าบาทใช่ไหมพี่
150,000สวยๆไป
แสนกว่าบาทเนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มไปจอดเป็นบ้านเลยรถ ทำบ้านก็เกินแล้วพี่จริงอันนี้มีล้อด้วย
นี่
เคลื่อนที่
เปิดประทุนโชว์หน่อย
นี่เมื่อเช้านี่ผมมาลองขี่แล้ว นะเดี๋ยวผมจะลองขี่ให้ดูอีกรอบ
เอา
โอ้ ต้องเอาขาข้ามเกียร์หน่อยนะ นี่ ไหนกุญแจ
<laughs> แต่ว่าสตาร์ทติดอยู่ได้นะคันเนี้ยแต่แบตมันหมด
สตาร์ท ใช่ครับสตาร์ทติดแต่แบตมันหมดมันจอดนานรถมันขี่ได้นะขี่มาซื้อมาก็ขี่มาเลย
ขี่มาจอดขี่มาจอด
ขี่มาจอดอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็แบตหมด เดี๋ยวขัดฟิวเนี่ยกำลังขี่อยู่
อ๋อ
เหมือนพี่เห็นรายการนั้นไหมไอ้แท็กซี่อ่ะพี่ก็ถามเลยผมก็ขี่
เฮ้ยระวังรถระวังรถ
เลี้ยวซ้าย
ไฟแดงไฟแดงไฟแดง
เบรก
ไปเขียวไปเขียว
เขียวไปเยอะแล้วเบรกไม่เขียวไป
เอาไฟแดง
ไม่เล่นเลย
ไฟเขียว
ไป
ไฟเขียว
ไม่ทันแล้วไปเขียวไปหรือเบรก เทเวลาครับ
โอเค
ไป เมื่อตอนกลางวันเราไปที่หลุมหินกันนะ ไปหลุมหินไปเป็นหมงโส หมงโส
นี่มันขับรถบัสต่อ
ไปขับรถบัสก็ไปยะลา ก็ต้องแนวใต้เนาะ ไปไหมน้องบัส โอเคเราเข้าไปดูเรื่องต่อดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเปิดประทุนโชว์หน่อยเลย
อันนี้แม่งเปิดได้หมดเลยระบบแม่งเดิมๆอยู่
นี่ อ๋อนี่
ระบบของเดิมแม่งอยู่หมดเลยประตูเดิม
ช่องลม ช่องลม
ช่องลมเวลาพัดลมเสีย
มีพัดลมด้วยนะ
ใช่เป็นพัดลมเก่าก็ยังอยู่ไม่ได้ถอดออก
ภายในกว้างมากนะเนี่ย
เพราะว่า เก็บความเดิมๆเอาไว้นะครับ เนี่ยเป็นที่แขวนกระเป๋า
กว้างมากครับ
แขวนกระเป๋านี่
แต่พัดลมถ้ามันซ่อมก็ใช้ได้นะ เอาตัว
อืม
แบบตัวใหม่มาติดตั้ง
พัดลมก็ยังระบบยังอยู่
มาแปลงติดตั้งตัวใหม่ได้ ใช้
นี่
อ๋อ
ร่องรอยของการมานอนของพวกเรานะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บนะครับ
อันนี้คือรถทหารเรือมันมาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่หรือว่า
ใช่ใช่
ใช่เป็นทรงนี้เลย
ทหารเรือแม่งก็นอนกันเดินทางกันอยู่บนนี้เลย
อันนี้ ก็บ่อเดิมแปลงนอนให้บ่อมันเรียบเฉย
อันนี้ก็ story มันมาแบบโอ้โหแม่งเหมือนไปรบมาเงี้ยพี่ นี่เราจะมีผีไหมเนี่ย
<laughs> ดึงมาผีได้ไงวะ
ได้
<laughs> มึงนี่เก่งชิบหายเลยนะ
เปลี่ยน ไม่เอาผีไม่เอาผีไม่เอาเดี๋ยวคนไปซื้อดิแม่
โอเค
ระวังระวัง เขากลับบ้านไปด้วยนะอยากเจอ
โอ
<laughs>
้
เข้าอู่เถื่อนไม่ได้นะ
พี่เจอไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ
นี่ พอรอพรเนี่ย
มานั่งเล่ามานั่งนี่